ทราบจากอินเทอร์เน็ตพวก Facebook ไงฮะในเพจเลยนะครับผม ครับผม
และค่ะแล้วภาพที่คิดในใจที่จะส่งเข้าประกวดเป็นแนวไหนคะ
ก็ในหัวข้อคือหัวหินเมืองแห่งความสุขก็อาจจะเน้นแบบผู้คนที่มาเที่ยวแล้วมีความสุข บรรยากาศโดย ธรรมชาติที่สวยงามของเมืองหัวหินพวกทะเล อย่างเงี้ยครับผม
ส่งไปกี่รูปคะ
รอบแรกส่งไปสิบรูปครับ
แล้ววันนี้ได้รางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจว่าคือไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้เหมือนกันนะก็ อาจจะมีคนส่งน้อยอยู่รอบแรกอาจรอบสองน่าจะรอบสามน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ
ค่ะแล้วจะรอบสองรอบสามจะส่งเข้าประกวดอีกไหมคะ
ก็น่าจะเข้าร่วมอยู่ครับผม
ง่ายไหมฮะในการถ่าย
มัน
ใช้เทคนิคอะไรพิเศษไหมครับ
ไม่ไม่มีครับมันคิดว่า ต้องเดาใจกรรมการส่วนมากถ้าเราชอบรูปคิดว่าเราสวยแต่ว่ากรรมการอาจจะไม่ชอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่กรรมการมากกว่าครับผม
แล้วเราใช้มือถือใช้อะไรถ่าย
ใช้ใช้กล้องกล้องใหญ่เลยครับครับผม
ดี เอส แอล อาร์ อ๋อ แล้วมองมองว่าถ้าถ้ามือถือถ่ายจะยากไหมฮะ
ผมว่าถ้ามือถือถ่ายไม่ยากครับเพราะส่วนมากถ้าคนไปเที่ยวส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็มือถือถ่ายกันเยอะนะครับมือถือก็สวยกว่ากล้องใหญ่ก็มีเยอะแยะไปครับใช่ครับ
โครงการที่คนหัวหิน
ครับ
รู้รู้เยอะไหมคะ
ผมว่าส่วนใหญ่ยัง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 น้อยอยู่นะครับส่วนมากจะเป็นพวกที่แบบช่างภาพ
ยังมีเวลาอีกสองเดือน
ใช่ใช่ครับถ้าถ้าประชาสัมพันธ์นิดหน่อยผมว่าก็น่าจะ ส่วนมากจะมีพวกช่างภาพมืออาชีพมาถ่ายเยอะอยู่
อ๋อ
ต้องรอรอบสองรอบสามผมคิดว่าน่าจะเยอะใช่ครับ
คิดคิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์ต่อหัวหินมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมว่ามีมากนะครับว่ามันเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงโควิดด้วยแล้วก็คนก็ยังยังกลัวอยู่แต่ว่าผมว่าหัวหินก็เป็นเมืองที่น่าเที่ยวครับ ครับผม
เชิญร่วมโครงการนิดนึงค่ะ
เชิญเชิญคนเข้ามาถ่ายรูป
อ๋ออย่างน้อยก็เชิญชวนทุกคนนะคะให้มาร่วมถ่ายรูปอย่างน้อยพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็ส่งภาพถ่ายก็เป็นกิจกรรมที่ภายในครอบครัวด้วยแล้วก็ สามารถได้รางวัลมากมายครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
รอบนี้ได้รางวัลอะไรคะ
ได้รางวัลที่พักแล้วก็ ชื่นใจชื่นชม <laughs> ประมาณนั้น
อ๋อได้สาม
ครับผม
ขอชื่อหน่อยครับผม
ชื่อศักดิ์นิรันดร์คุ้มเมืองครับผมศักดิ์นิรันดร์คุ้มเมืองครับ
หัวหินนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณครับ